สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนค่ะ วันนี้อยู่กับหนูเล็กคนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับผู้บ่าวค่ะพี่น้องพาผู้บ่าวมากินตำบักหุ่งค่ะพอกันย่ามมื้อแลงย่ามเดึกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กองเฟืองคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า
อ้าวเกลือ เบิ่ง หมูผักก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องมะเขือ สลัด
คือเอาแห้งแต่บักเขือ
ข้าวปุ้นขนมจีน
<laughs> มีหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้อง
อืม
มีย่างหมูค่ะพี่น้อง อันนี้เอียงเพิ่นว่าไข่ ไข่ห่อห่อใส่ใส่อ่อนค่ะพี่น้องค่ะ บักเขียค่ะ มีบักเขียได้มื้อนี้มีบักเขียจ้า
เอามามาพี่น้องมามาบัด
บักเขือมีทั้งว้ายบักเขือมีทั้งบักเขือม่วง บักเขือลายบักเขือเทศนำค่ะพี่น้องค่ะ มีข้าวปุ้นนำจ้าบ่เล่าหลายยายห่างจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็ผลไม้เลยจ้านี่ ใส่กรอกใส่กรอกจ้ะ
มามาพี่น้องมาอยู่ขอกเฟืองคือเก่าเด้อมันนี่มา
มา มา
ข้าวแลงนำกันพี่น้อง
อืม
มามาแซ่บๆตำบักหุ่งนำกันเด้อบัดนี้นะ
ผู้ใดบ่สวงก็มาเด้อจ้า
พี่น้องตำบักหุ่งยั่วๆเลย
ข้าวเต็มติ๊บคือเก่าจ้ะ
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่ามามา
ข้าวเหนียวใหม่ๆฮ้อนๆจัดไป
อืม
เปิดน้ำใส่หญ้าไว้เจ้าของก็มากินข้าวพี่น้อง
อืม อืม
อืม
เผ็ดๆต้องกันพี่น้องมา
เผ็ดดีไหม ย่างหมู ย่างหมูซื้อมาจากตลาด
อืม อากาศพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ขอบเครื่องคือเก่าหมดเลยแซ่บคือเก่ามามา
แซ่บค่ะ มะเขือก่อนอ่อน
นี่พี่น้อง เอาหุ่งเออ เผ็ดจดจด
กลืนก่อน
อืม
<laughs> อืม
คำใหญ่ๆเลย ย่างใส่หมู
ย่างหมู ปัดไป ไปอีสานกับอีขัว
มาขอแรงน้ำกันพี่น้องมามา
อืม <laughs> ตอนนี้ สลัด คุยได้มั้งเนี่ย บักซิกบักพริกสีบ่ดีปานใด มันบ่แดง มันบ่แดงแต่ว่าเผ็ดเด้อ อืม เหี่ยหัวเหี่ยหัว อ่อนๆเลยจ้ะ
มะเขือพี่น้องมะเขือ
มันเป็นหยังคือมีแต่เหี่ยกับเหี่ย
พี่น้องย่างหมู
เขาเอิ้นหยังไส้กรอกอยู่บ่ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้อง อืม หอมๆก็เผ็ดบาด ตาย ร้อน ตำใส่บักพริกดิบกับบักพริกแห้งผสมกันพี่น้องมื้อนี้ แซ่บบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมาแซ่บแซ่บนำกันเด้อ อืม แบบจวดพี่น้องนะ <coughs> มะเขือ
กินยามนี้บ่ต้องถามหายามมื้อเช้านี่ปลุกแต่ดึกพี่น้อง <laughs> โดยเฉพาะผู้บ่าวปลุกแต่ดึกเลย
อื ม
<laughs> อืม สดเอาคำใหญ่ๆ อืม อืม บักเขือกรอบดีเข้ามา มะเขือเทศก็มาโซซื่อๆดอกพี่น้องบ่ได้กิน กินแต่อยู่ในตำก็พอละ ผักสดสด อืมอืม ลงสองนิ้วบ่ได้สิได้ลงห้านิ้วพู้นเดะบัด ได้บ่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ความเผ็ดทำให้เธอปากบ่ออกแล้ว เส้นข้าวปุ้นมันก็คือติดกันดีแท้วะ ตัดก่อนมันยาวแรง อืม หนึ่งสองสาม อืม บีบปากข้อยเลยนะ
อืม
เผ็ดคักเด้อบัด อืม เอาบักเขือใส่นำ อืม ดีบ่
โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ด
ส่วงขนาด
แบบเผ็ดแบบจวดพี่น้องแบบจวด
ปากเวอร์แล้วบัด อืม
เผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องมา
โอ้เผ็ดอีหลีแหม ปากบ่ออกแบบเผ็ดแรง เผ็ดฮ้อนใส่กันเด้อบัด มันใส่พร้อมอันนั้นเพิ่นแถมมา อืม อืม อืมอันนี้ก็แซ่บจับ หนูเล็กสงสัยหนูเล็กถามว่ามันคืออิหยัง แม่ค้าก็เลยว่าอั่น ไข่ค่ะเพิ่นว่า หนูเล็กก็งงอีกว่าไข่อิหยัง ไข่ไก่นะคะพี่น้องเพิ่นเอามายัดใส่อ่อนแซ่บๆ เขาเคยซื้อกินจักเทื่อ ครั้งแรกของการซื้อกิน อืม
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
เผ็ดบ่ปากตะเม็น <laughs> อยู่ใกล้ๆจับได้ถึงความเผ็ดพี่น้อง อืม อืม ครับครับ
อืมแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆอืม
อืม
อืม
อิ่มได้บ้าน
อืม อืม
อืม เผ็ดก็เผ็ด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ
อืม
อืม มอมเขามอมเขาเขานั่งเป็นกำลังใจเจ้า
อืมเรื่องของคุณ
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมาเป็นสายเลย อืม ตายแล้วสิบ่เหี่ยหวนเหี่ยห้วยไปบ่เนี่ย อืม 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 นี่ได้แนวแก้เผ็ดหลายมัน หยุดบ่ได้แล้ว
อืม
<laughs>
อืม
หยุดบ่ได้เพราะว่าเผ็ดแห้ง
แซ่บพี่น้องแซ่บไปจวด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เช้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องบ้านหนูเล็ก ร้อนแล้ว ยามมื้อแลงก็อากาศพอดีนะคะ แต่ว่ายามมื้อเช้ายามมื้อร้อนเอ้ยยามมื้อวัน ยามมื้อวันสิร้อนนะคะ พี่น้องคะ เป็นใดเกาะ
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ อื
อ
มื
ม
อ่าเบิดแล้วพี่น้อง
โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
เบิดแล้วเบิดแล้วเนี่ย
กินเข้าไปเถอะ เฮ็ดให้กินหั่นล่ะกินเข้าไป
อืม
กินเข้าไปม่วมเข้าไป นั่งเบิ่งแล้วพี่น้องอิ่ม กินบ่ได้ละ มันแต่เผ็ดล่ะ เผ็ดคักเนี่ย
อืมยิ้มให้พี่น้องบ้าเนี่ยโอ้ยทำหงแบบแซ่บ
บ่อิ่มจั่งใดยังกล้ามอมเอามอมเอาอยู่จนได้นั่งเบิ่งไว้ล่ะเนาะ
อืม อืม
ติบข้าวก็ติบบักหลายพี่พี่น้อง
อืม
จักบันนี่บุ <laughs> จักบกบ่ค่าแต่เผ็ด <laughs> กินแต่กับแกล้มอิ่มคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องค่ะก็ได้ตำบักหุ่งนี่แหละค่ะพี่น้องมาสู่พี่น้องกินฝากตอนกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคนบ้านนากับผู้บ่าวคือเก่านั่นคือเดิมนะคะ พี่น้องค่ะอยู่ขอกเฟื่องคือเก่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าสิพาพี่น้องมากินหยังติดตามกันนะคะ พี่น้องค่ะ